นายเงินฝอยทองนะ ถ้าอย่าคิดว่ารู้จักสุรพลธานีกุล กูบอกแล้วว่า ไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ย บริหารประเทศไทยแบบหัวควย บักสุรพลธานีกุล บักประพจน์ช่างดี บักประพัฒน์ช่างดี บักบุญเตรียมช่างดี บักบุญเตรียมเป็นเสี่ยวบักโกมุตทีคัฒนานนท์ มึงอย่าเก๋า รู้จักพวกกูน้อยไปซะแล้ว อย่างนี้ต้องตีเขาอย่างนี้ต้องตีเขาอย่ามัว เนี่ยเนี่ยอย่ามัวสู้กู สำรวจโพนิด้ามีสี่ อ่า ภายในประเทศไทย สำรวจโพนิด้ามีอยู่สี่ มี อดีตนนทบุรี ธรรมศาสตร์
สามเดือนสามเดือน
รามคำแหง แล้วก็ส่วนที่เหลือเลยล่ะแล้วเราจะไล่ออกมาหรอเออเห็นไปเรียบร้อยแล้วแค่นั้น อย่ามัวเบิ่งเขาแม่กูยิ้มไปหมด นี่เก๋ขี่เขามาสวนกันนี่เก๋ เอาออกมา แค่นั้นแหละ ถวาย ถวายรายงาน กับตัวแทนพระองค์ท่านพระมหากษัตริย์ไทย อัยการ สี่หนึ่งสาม เหตุการณ์รายนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หกแปดหก
หก แปดหก
สแลช
สแลช
สองเก้า
สองเก้า
เลขสองกับเลข